อุ้มท้องใหญ่โชว์ฝีมือ จุ๋ยวริทยาเข้าครัวทำอาหารน่ากินมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ต้องบอกเลยว่าหลงรักการเข้าครัวเป็นชีวิตจิตใจเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับว่าที่คุณแม่จุ๋ยวริทยานินคูหา ที่ล่าสุดได้โชว์ฝีมือปลายจวักอีกครั้ง เลือกทำอาหารเป็นแกงไตปลา เพื่อนำไปฝากออยอติพรภรรยาของบีมกวีให้ได้ชิมอีกด้วยค่ะ โดยจุ๋ยวริทยายังได้เผยเคล็ดลับการทำแกงไตปลาฉบับคนท้องให้ปลอดภัย พร้อมเขียนแคปชั่นว่า แม่จุ๋ยเข้าครัว แม่ทำแกงไตปลาไปฝากแม่ออยกับป้าเอ็ม เมื่อหลายอาทิตย์ก่อนอาจจะเป็นเดือนและเพิ่งมีเวลาตัดคลิปค่ะ แม่ทำแบบเผ็ดน้อยสำหรับคนท้องด้วยกัน เพราะแม่ก็อยาก เวลาทานก็ตักปลาทูกับผักเยอะๆ ไม่เน้นน้ำ ทานคู่กับผักสดข้าวสวยไข่เจียวร้อนๆ แค่นี้แม่ก็ฟิน ตุนไปหลายวันละค่ะ นานๆทำทีเพราะถ้าตำพริกเองเครื่องเยอะจริงๆ นิดนึงค่ะ หน่อไม้เอาไปต้มก่อนให้นานมากกว่า 30 นาทีนิดนึงนะคะ จะได้ปลอดภัยสำหรับคนท้องชัวร์ๆค่ะ ขอบคุณป้าอ่อนมือตำพริกแกงนะคะ เพราะลดการสั่นสะเทือนตอนตำไปได้เยอะเลย แหมเห็นภาพแล้วน่ากินมากๆเลยค่ะแม่จุ๋ย